ครับ ครับพอดีผมทราบไอ้จากชาวบ้านไอ้ชาวบ้านที่เขาไปหาของป่าบ้านหนองแหนนะครับแล้วก็หลงป่าแก่งหินเพิงไม่รู้เบื้องต้นรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ ยังไม่ทราบเลยครับกำลังเดินการค้นหาอยู่ครับ
อืมได้รับแจ้งกี่โมงครับผม
ได้รับแจ้งตอนประมาณสักเกือบ 2 ทุ่มนะครับ
โอ้ แกไปกี่คนครับในเบื้องต้น
ไม่ทราบรายละเอียดเลยครับตอนนี้กำลัง
อ๋อ
ให้สอบถามรายละเอียดข้อมูลกับผู้ใหญ่บ้านอยู่ครับ
อืมพอทราบพิกัดจุดที่หลงไปไหมครับตรงบริเวณนั้นเขาเรียกว่าอะไรยังไง
คร่าวๆครับคร่าวๆตรงต้นไทร
ครับ อ๋อ แต่นะ
ไม่มั่นใจว่าตรงไหน
อื
แต่ตอนนี้ก็ให้ทีมงานกำลังเข้าพื้นที่กับผู้ใหญ่บ้านอยู่ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ผมฝึก
ม โอ้
ที่ค่ายนเรศวร
โอ้
ตอนนี้ยังอยู่บนถนนอยู่เลยแต่จะแจ้งทีมงานก็ไปตรวจสอบแล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อ
กับร่วมกับผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับวางแผนเอาไว้นะครับ
ครับครับทีมงานผมก็เข้าไปพื้นที่แล้ว
อืม ครับผมถ้ายังไงผม
ครับผม
มี ภาพมีอะไรผมขออนุญาตรบกวนหน่อยนะครับ
ก็ต้องขอรายงานผู้บังคับบัญชาก่อน
อ๋อได้ครับผมครับครับครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ